พิกัดกะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดสองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับ นี่ครับงัวแม่แยกลูกครับมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แม่สดลูกสวยหัวหลุนธรรมชาติครับงัวลูกแรกครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับที่ใหญ่ไปหนาบางหัวหลุนหัวนองามงามครับ งาม เปิดราคาไว้หมื่นสี่พันห้าร้อยแล้วครับส่งให้พี่ทั่วอีสานครับนี่รับประกันแข้งขาขาวัดตกวัดถอนให้ครับ สิบห้ามือพี่น้องนมดีนมซีบ่จริง เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังมั้งครับดอกออกแดดนี่ซ้ำเลยพี่น้องนะ นี่ครับ หัวงามโคครับพี่น้อง ตัวที่สองนี่ความสูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบเด้อครับแดงเข้มเลย นี่เบิ่งตัวแรกก่อนครับ นี่คือผมปล่อยเลยครับ นั่นแหละ หมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อครับ นี่สดครับ ให้ลูกงามครับลูกหกเจ็ดเดือนเขาจะว่าให้มากครับลูกผู้ เอาไปเลี้ยงไปซ่อมเอาพี่น้องนะ ครับ เบิ่งตัวที่สองครับนี่ นี่ครับแดงเข้มเม็ดบักขามครับความสูงร้อยห้าสิบห้าบวกหัวหลุนลูกแรกคือกันครับ หลุนธรรมชาติเด้อพี่น้องเบอร์เรื่องน้ำแต้มล่างย้อนโอนต้นดี ขาดตะจ้อยล่ะครับมันก็ธรรมดาหัวขังคอขาดน้ำเลี้ยง เปิดราคาไว้หมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อครับนี่ นี่มึงเลยครับ เด็กงามทั้งคู่หน้าคู่หลังว่ามีสีเป็นเงานี่หูข้างนี่ข้างซ้ายนี่อยากสอยอย่างน้อย ครับถึงลวดน้ำครับ ผมว่าโครงสร้างมันใหญ่ดีเอาไปขุน ไปเลี้ยงเอาลูกครับพี่น้องใหญ่มากนี่ขายแสนเลยครับ นี่หางก็ยาวดีอยู่แต่ว่าขนหางนี่มันหลุดด้วยครับ ขนหาง หัวหางหลุดอยู่ ถึงลวดน้ำครับเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังนี่ครับ หมื่นห้าพันห้าร้อยครับนี่ เอาเป็นคู่เลยครับ เอาสองหมื่นเก้าได้ครับอันคู่นี่ครับ อันแยกเป็นตัวกับตัวนี้หมื่นห้าพันห้าร้อย ครับ เป็นตัวน้อยนั่นหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ เอา สนใจก็ทักมาโทรมาส่งให้ฟรีพี่น้องเด้อ นี่แดง ซ้ำแดงใหม่เลยครับแดงจนแสบตา หัวหลุนหัวนอธรรมชาติพี่น้องเด้อว่าแม่นี่ใหญ่ครับพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงเนาะทั้งลูกกินนมเนาะธรรมดา แม่ลูกอ่อนเนาะ นี่ ผมว่ามันอ้วนมากเลยวะ ขายเนี่ยก็ได้หาไปพี่น้องเลยตัวใหญ่ปะนี่ งามหนารอ เอา ด่วนๆเลยพี่น้องเด้อสนใจกระทักมาโทรมาส่งให้เลยครับส่งให้ฟรีครับ ครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ